สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดี อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ อืม ไพ่ใบแรกนะคะ Kings of Wands สามเหรียญนะคะ เจ็ดไม้เท้า Empress สี่เหรียญนะคะ พลังงานค่อนข้างดีมากๆ อัศวินเหรียญ Judgment Page of Cups สองเหรียญนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Star เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนะคะ ดูแล้วนะมีแนวโน้มในทางที่ดีมากๆ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ อะไรที่เหมือนจะหมดหวังไปแล้ว สิ้นหวังไปแล้ว อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งนะเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาจุดประกายความหวังทำให้คุณกลับมาฮึดสู้ กลับมากระตือรือร้นนะในการทำบางสิ่งบางอย่างมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีเป้าหมายที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จนะถ้าคุณลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็มีเกณฑ์นะที่จะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จนั้นนะคะ เหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดทางทำให้คุณทำอะไรก็ดูดี ดูน่าสนใจนะดูมีออร่าด้วยนะคะ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณอยากรู้จักกับคุณ บางท่านอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะทำอะไรก็ดูดีจนอาจจะได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ เป็นข้อเสนอที่ถ้าเราเห็นว่ามันถูกกฎหมาย มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็จงรับในข้อเสนอนั้นโอกาสนั้นนะคะ เพราะอาจจะช่วยพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้นะอาจจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะนะสิ่งที่มันจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับตำแหน่งนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนะในการทำงาน ได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ เป็นคนที่มีบทบาทหน้าที่ในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอำนาจในการตัดสินใจ มีลูกน้อง มีบริวารในการควบคุม หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณต้องแสดงความเป็นผู้นำ ต้องแสดงความกล้าหาญก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยกลัว แต่มันเหมือนเป็นสถานการณ์บังคับนะที่ทำให้คุณต้องกล้าทำสิ่งนั้น แต่พอคุณทำแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ยากหรือดูเลวร้ายอย่างที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณดูจะมีความมั่นใจมากขึ้น กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่มันท้าทายหรือสิ่งที่ยากนะคะนะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือคุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้นะคะนะที่เข้ามาสนับสนุนคอย support ทำให้การทำงานนั้นมันก็ดูจะราบรื่นมากขึ้น ได้ทำงานกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถ เป็นคนใหญ่คนโต มีชื่อเสียงนะก็พอทำให้เราเก่งตามไปด้วยนะคะ เราอย่าไปกดดันนะ ถ้าเราทำงานกับคนเก่ง เราก็จะได้เก่งไปกับเขาด้วย อาจจะได้รับเหมือนเป็นเทคนิคดีๆ ความรู้ดีๆ ที่ทำให้เราสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ มีดวงที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ เจอคนหลากหลายแบบ หลากหลายสังคม อาจจะนำพาซึ่งโอกาสดีๆร่วมกันนะคะ มี connection ต่อกัน มีการทำงานทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ แต่ว่าถ้าจะเป็นหุ้นส่วนกับใครเนี่ย ขอให้ดูเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะ ระบุให้มันชัดเจนนะ เรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ จะได้ไม่โดนเอาเปรียบในอนาคต หรือถ้าชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารสัญญา อาจจะเป็นเอกสารการเงิน เอกสารสัญญาเกี่ยวกับสัญญาการทำงานนะคะ เราก็ต้องอ่านให้ดี อ่านให้รอบคอบ อ่านให้เข้าใจนะ จะได้ไม่โดนเอาเปรียบ เพราะว่ามันคือผลประโยชน์ของเรานะ เงินของเราเราก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องบุกต้องลุย หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องปกป้องนะ ซึ่งอาจจะหมายถึงผลประโยชน์ ทรัพย์สินมีค่าที่เป็นของคุณ ปกป้องสิทธิ์นะ ปกป้องสิ่งที่มันเป็นของคุณนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะรักษาได้ อาจจะเป็นการปกป้องอคนที่คุณรัก คนในครอบครัวของคุณก็ได้นะ ซึ่งคุณสามารถแสดงภาวะของการเป็นผู้นำ การเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อย่างน่าชื่นชมนะคะ เนี่ยมีดวงได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆ เวลาที่คุณ เจอปัญหาที่มันดูใหญ่หลวง เหมือนเราจะแก้ไขไม่ได้ ก็เหมือนมีใครเข้ามา ช่วยทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหานั้น มาช่วยไขปัญหา ทำให้เราเอาตัวรอดได้นะคะ ใครก็ตามที่ดีกับเราช่วยเหลือเราส่งเสริมเราอย่าลืมนะคะ ทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากขึ้นนะ บทชีวิตมันจะแย่ มันก็ไม่แย่ มันก็สามารถที่จะพลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะ นะ ก็เป็นความ ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่ดีมากๆ มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วย อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวในที่ทำงานของคุณก็ได้ เวลาที่เราทำงานกับคนที่อาจจะมีตำแหน่งสูงกว่าอายุมากกว่านะคะ ขอให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะไปมาราไหว้ ยิ่งเราอ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่าไหร่ ก็จะเป็นที่รักที่เมตตามากขึ้นเท่านั้นนะคะ ดวงการเงินก็ดูสดใสนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากการพบปะพูดคุยสังสรรค์ก็ได้นะคะ มีเหมือนเป็นมิตรสหายเพื่อนนะที่จะนำพาโอกาสดีๆทั้งงานทั้งเงินมาสู่ตัวคุณนะคะ ก็เป็นช่วงที่กอบโกยเงิน กอบโกยความสำเร็จเลยก็ได้ อาจจะเป็นเงินที่คุณ ลงทุนลงแรงอะไรไว้ก่อนหน้านี้กำลังจะออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ เนี่ยดวงการเงินค่อนข้างมั่นคงนะดีมากขึ้น แต่ก็อย่าเหลิงกับคำทำนายนะคะ เรายังคงต้องวางแผนการเงินให้ดี มีวินัยในการใช้จ่าย แล้วก็ตัดพวกค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไปบ้าง อย่าคิดว่าเออเรามีงานทำเราสามารถที่จะหาเงินได้ตลอด คืออย่าประมาทในการใช้จ่ายเงินนะคะ เพราะถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆ ติดขัดจริงๆเนี่ย มันอาจจะดูเลวร้ายกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ ดวงการเงินมันก็ใช่จะดีตลอดไป มันก็มีขึ้นมีลงนะ ยามที่หาเงินได้ยากเกิดการขัดสนนะ แม้แต่คนรอบตัวก็ไม่สามารถช่วยเราได้ เราก็ต้องพยายาม วางแผนการเงินให้มันเป็นระบบระเบียบนะ ก็จะส่งผลดีกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะมีเหตุให้คุณต้องเดินทางในช่วงระยะเวลานี้ ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปไกล่เกลี่ยปัญหา อาจจะเป็นปัญหาของคนอื่นก็ได้นะ ถ้าเป็นปัญหาของคนอื่นนี่ก็ต้องดูด้วยว่าเราจะ เดือดร้อนภายหลังไหมนะคะ อย่าใจดี อย่าขี้สงสาร เกินเหตุ มิฉะนั้นเราอาจจะมีปัญหาตามมาได้นะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือน หรือถ้าต้องขับรถไปไหนไกลๆนะคะ ก็ไม่ประมาท มีความพร้อมในการขับ ถ้าเราแบบอาจจะนอนน้อยมีอาการอ่อนเพลียนะหรืออาจจะเพิ่งไปดิ้งไปดื่มมานะคะหลีกเลี่ยงการขับรถจะดีกว่านะมิฉะนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะก็ระมัดระวังด้วยนะคะไพ่ Judgment เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมจะได้เจอเส้นทางชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะคุณอาจจะเจอลู่ทางในการทำมาหากินใหม่ๆนะซึ่งเส้นทางนั้นจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นหาเงินได้มากขึ้นก็ได้นะคะนะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนคุณได้เจอสิ่งที่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นแล้วก็เป็นไพ่ของการกระทำดีด้วยนะคะหากก่อนหน้านี้ชาวราศีกุมกระทำแต่สิ่งที่ดีมาโดยตลอดนะคะอานิสงส์ผลบุญก็จะช่วยหนุนดวงทำให้ชีวิตมันดูราบรื่นมากขึ้นชีวิตติดขัดยังไงบทจะแย่ยังไงมันก็สามารถผ่านได้ราวเกิดปาฏิหาริย์ก็ด้วยอานิสงส์ผลบุญของคุณนั่นแหละแล้วก็ช่วงนี้นะวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยถ้าเราคิดดีทำดีมันจะยิ่งเสริมทำให้คำพูดของเราอะศักดิ์สิทธิ์อยากได้อะไรนะก็พูดมีเกณฑ์ที่จะสมหวังได้นะคะนะก็โดดเด่นมากๆไพ่ Page of Cup นะคะก็อาจจะเป็นข่าวดีนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆกับใครสักคนหนึ่งที่คุณปรารถนาคนโสดนะคะถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองก็จะมีความรักนะเข้ามาแบบปุบปับไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะอาจจะเป็นรักที่คุณเฝ้ารอคอยมานานเป็นความรักที่ทำให้คุณหัวใจพองโตนะมีชีวิตชีวาแบบมีความกระชุ่มกระชวยใจก็ได้นะคะคนเราพอมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันมันดูสดใสนะโลกเป็นสีชมพูไปหมดเลยนะคะก็เป็น เหมือนเป็น กำลังใจที่ดีทำให้เรามีพลังในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นแต่ก็มีสติกับเรื่องของความรักด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะทำงานทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ด้วยบางคนอาจจะหมกมุ่นกับความรักนะกับคนรักมากเกินมันก็อาจจะทำให้เสียงานเสียการได้ก็แบ่งเวลาให้ดีอย่าให้กระทบกับงานของเรานะคะะแล้วก็มีไพ่สองเหรียญมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับของที่เป็นของคุณกลับคืนมาของที่คุณรักโอกาสที่เคยหลุดลอยไปมันก็จะหวนกลับมาหาคุณนะคะอะไรที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณหรืออาจจะเป็นการที่คุณได้ไป รับงานช่วงต่อจากคนอื่นก็ได้ อาจจะเป็นงานที่คนอื่นทำไม่เสร็จนะทำไม่สำเร็จนะคะ เหมือนเราก็ไปทำทำต่อจากเขานะซึ่งคุณก็สามารถทำได้ดีนะจนได้รับคำชม ซึ่งงานนี้มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะทำให้คุณได้เจอความท้าทายใหม่ๆ ได้เอาประสบการณ์ทำงานต่างๆที่คุณได้สะสมมานานนะสามารถที่จะเอาออกมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณได้ดีที่สุดก็ได้นะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่จะเจอเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทั้ง การได้เพิ่มพูนอำนาจบารมีนะมีอำนาจในการ ทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะมีชื่อเสียงไปไหนมาไหนมีแต่คนยอมรับนะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเมตตาเอ็นดูมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยก็ขอให้คุณจงมีความหวังในทุกๆเรื่องนะคะเมื่อใดก็ตามที่เรายังคงหวังยังคงแสวงหานะยังคงปรารถนาสิ่งนั้นมันจะทำให้เรามีความกระตือรือร้นแล้วก็อยากจะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จก็เป็นแรงจูงใจที่ดีที่จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่หวังอย่างแน่นอนนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ